ป้ายยา Tsukemen สามร้านเด็ด รสชาติต้นตำรับแท้ๆ อร่อยฟินเหมือนไปกินที่ญี่ปุ่น ร้าน menyaitto พิกัดชั้น สาม เกสรทาวเวอร์ อิโตะ Tsukemen เมนู signature เครื่องเป็นเนื้อไก่เนื้อหมูซูวีนุ่มๆ soup รสชาติเข้มข้นทำจากโครงไก่ปลาทะเลกุ้งซากุระและหอยเชลล์เส้นใหญ่หนึบเด้งทำจากแป้งสาลีผสมจมูกข้าว วิธีกิน Tsukemen คือจุ่มเส้นลงไปในน้ำ soup แบบนี้ ความดีงามคือ soup รสชาติเข้มข้น โดนคู่กับเส้นเด้งๆหนึบๆนี่คืออร่อยเข้ากันมาก ติดใจร้านนี้ตั้งแต่ไปกินครั้งแรกที่โตเกียวแล้ว เขาจะมีพริกป่นมาให้ใส่เพิ่มลงไปใน soup เพิ่มความจี๊ดจ๊าด กินเสร็จสามารถขอวาดาชิมาเติมเพื่อลดความเข้มข้น กินเป็น soup ปิดท้ายได้ ร้านนี้เด็ดจริงต้องลอง ไปต่อร้านที่ สอง กับ nonamenoodle ของเชฟชิน อยู่ในซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก เป็นร้านจองยากที่ปลุกกระแส ramen บ้านเราแบบสุดๆ คอมบุซุยซึเคโซบะ ราดคอมบุดาชิแบบเย็นลงไปบนเส้นก่อน แล้วก็จะมาโชว์ลีลารูดเส้นให้ดู ชามนี้ ห้าร้อย นิดๆ ถือว่าโหดอยู่ เส้นใหญ่ตรงเหนียวนุ่มไม่ได้ดีดเด้งมาก กินคู่กับ soup รสอ่อนๆ สามารถเติมเครื่องปรุงได้ สาม แบบ เกลือ น้ำส้มสายชูบ๊วย แล้วก็น้ำมันซังโช ใครชอบ ramen ล้ำๆแบบแฟนซีหน่อยต้องมาลองชิม Last but not least กับร้าน shugetsu ยกให้เป็น Tsukemen เบอร์หนึ่งในใจที่ไทย อร่อยลงตัวแบบเข้าใจง่าย ทุกวันพุธมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งด้วยคุ้มสุดๆ สามารถเพิ่มเส้นได้ฟรีสูงสุดถึง สี่ร้อย กรัม ramen เส้นใหญ่ลวกมาเด้งสู้ฟันเคี้ยวสนุกมาก soup ทามาริรสเค็มแบบเข้มข้น เครื่องเป็นหมู shashu หน่อไม้ แล้วก็ไข่ต้มยางมะตูมแช่ซอส เส้นสามารถสั่งน้อยๆก่อนแล้วขอเพิ่มทีหลังได้ ร้านอยู่สุขุมวิท สี่สิบเก้า วันพุธหนึ่งแถมหนึ่งเหลือชามละร้อยนิดๆ ไม่รู้จะคุ้มไปไหน ใครชอบกิน Tsukemen บอกเลยว่าต้องมาลอง สาม ร้านนี้